อ่าครับ เช็คโค้ดแล้วนะครับ Revo ตัวนี้ครับ ขึ้นโค้ด P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แอล โฟร์ ครับ นี่เราก็จะมาดูว่าว่า เหตุเกิดจากอะไรมั่ง แอร์ โฟร์ เสีย สายไฟ ดูท่อยางอินเตอร์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไร โอเค นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผมก็ไล่ดูท่อแล้วครับ เห็นมีว่าน้ำมันเครื่องเยิ้มอยู่ตรงนี้ ตรงท่ออินเตอร์ก่อนเข้าลิ้นปีกผีเสื้อ เห็นไหมเอ่ยนี่ สาเหตุท่ออินเตอร์แตก นี่ครับ ดูใกล้ๆ นี่รูโบกเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนท่ออินเตอร์ก่อนครับว่า แต่ถ้าจะจบ ที่ท่ออินเตอร์ตัวนี้ โอเคครับ Revo ที่ไฟโชว์ เช็คโค้ด โตโยต้า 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 power โค้ด P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหลักๆ โอเค แล้วก็เคลียร์โค้ดเปลี่ยนท่ออินเตอร์ไปแล้ว โอเค เรียบร้อย